สีเหลือง สวัสดีค่ะ จะพาเล่นเกมนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวสีเหลืองค่ะครูเป็ดสีเหลืองค่ะ เป็นชุดนี้ไหมค่ะ สีเหลืองค่ะ ครูแนนค่ะ ครูนิดค่ะ อุ้ยพี่พาราวีน พี่ใหญ่ค่ะ พี่ใหญ่ นี่ ค่ะครูวาลีค่ะ ครูต้นมีกระเหลือง นี่ครูเหลือง โอนาก็เหลือง อุ้ยอันนี้ เหลืองมาสักมากค่ะ สีเหลืองสีเหลืองที่มาสักมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใครจะชนะสีเหลืองกับสีน้ำเงินน้ำเงิน